ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง เม็ดเดียวลาวพัฒนาของเฮียเจิดเจริญทรัพย์ วันที่ สิบ กันยายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ ห้า เก้า สาม จับวิน สามเก้า ห้าสาม และ เก้าห้า ตัวระวัง สามหก และ ห้าหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเฮียเจิด เจริญทรัพย์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ